ที่สถาปนาคณะกรรมการบริหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ครับ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ณ ห้องไอยราโรงแรมนครแพร่ทาวเวอร์ นายอภิชาติโตดิลกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ หรือ สรวท.แพร่ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เริ่มก่อตั้งและสถาปนาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีนางดารณี ชัยนิชยกุล เป็นนายกก่อตั้ง ปีบริหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสมาคม เพื่อดำเนินโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม โดยไม่มีส่วนร่วมในการ โดยมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยไม่หวังผลทางธุรกิจ ซึ่งปีการบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคุณมัลลิกา นิตยเมฆิน เป็นนายกสมาคม และมีคณะกรรมการบริหารร่วมบริหาร จึงได้มีพิธีสถาปนารับตำแหน่งของคณะกรรมการ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน แขกผู้มีเกียรติ มาร่วมแสดงความยินดี และร่วมพิธีสถาปนาคณะกรรมการบริหาร สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นครับ
วันใดซึ่งกันและกันในบรรดาสตรีนักธุรกิจและสตรี
คณะกรรมการ ของสมาคมแห่งนี้นะครับ ในแพร่เนี่ยผมเคยเรียนท่านไว้ว่า ช่างตัดเสื้อแห่งประเทศไทยคือจะมีองค์กรเหล่านี้ตั้งๆเยอะในแต่ละจังหวัดที่ที่มี
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ และในโอกาสนี้นะคะท่านนายกสมาคมหรือว่าท่านนายกสธวทก็จะมอบของที่ระลึกขอบพระคุณ ขอเสียงปรบมือเช่นเดียวกันค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้ท่านก็จะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี